คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูปแบบมีห้องน้ำภายใน สวัสดีครับท่านผู้ชมคอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ประกอบใหม่ระบบน็อกดาวน์แบบมีห้องน้ำภายใน รายละเอียดของตัวตู้ชุดนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 2 เมตร 60 นี่คือรายละเอียดภายนอก โครงสร้างทั้งหมดของตัวตู้เป็นเหล็กชุบซิงค์ galvanized steel ปลอดสนิมใช้งานได้เกิน 20 ปี ในส่วนของผนังและหลังคาที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นสีครีม จะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีรีดลายวอลเปเปอร์อัดเข้าไปในผิวเหล็ก เพื่อลดการเกาะตัวของหยดน้ำและฝุ่น และจะมีฉนวนกันความร้อนอยู่ตรงกลาง เป็นโพลียูริเทนโฟม โฟมเหลืองเหมือนตู้เย็น กันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ครับ และทั้งสองฝั่งก็จะมีแผ่นเหล็กเคลือบสีอย่างที่ผมแจ้งไปอยู่ รายละเอียดเบื้องต้นของตัวตู้ด้านหน้าด้าน 6 เมตร ประตูจะเป็นประตูบานเปิดขนาด 0.90 คูณ 1.80 เมตร ลูกบิดของอัลฟาแบบทึบครึ่งกระจก หน้าต่างเป็นบานเลื่อนสลับของทอสเทมขนาด1เมตร80 สูง 1 เมตร แบบกันน้ำ ประตูมีให้ 1 ชุด หน้าต่างมีให้ 2 ชุด สามารถสลับมุมได้ อย่างตัวในภาพจะเป็น 1 ประตู แล้วก็ 1 หน้าต่างด้านหน้า และจะเป็นหน้าต่างด้านหลังอีก 1 ชุด ในส่วนของด้าน 3 เมตร ฝั่งซ้ายของตัวตู้ จะมีในส่วนของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 6 นิ้วแบบมีฝาครอบ อันนี้คืออยู่ในส่วนของห้องใหญ่ ตู้ชุดนี้จะเป็นหลังคาตรงไม่มีหลังคา slope เนื่องจากว่าเขาจะมีเหล็กซิงค์เพื่อระบายน้ำลงสู่เสาทั้ง 4 ต้น อย่างที่เห็น ก็คือน้ำจะไหลลงแล้วก็ลงเสาทั้งหมดที่จะมีรูระบายน้ำอยู่ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของด้านหลังด้าน 6 เมตร จะมีตำแหน่งของอย่างที่เห็นครับท่อน้ำเข้าน้ำออก ซึ่งอย่างที่ผมแจ้งไปตู้ใบนี้จะมีห้องน้ำภายใน และก็จะมีในส่วนของพัดลมดูดอากาศฮาตาริ 6 นิ้วอีก 1 ชุด ถ้าท่านผู้ชมสังเกตครับ แผ่นพวกนี้จะไม่จับฝุ่น อย่างที่เห็นฮะเป็นแผ่นเหล็กซิงค์เคลือบสีแล้วก็รีดลายวอลเปเปอร์ผิวมะกรูดเข้าไปอีก 1 ครั้ง ฝุ่นก็จะไม่จับครับ สีครีม ในส่วนของด้านหลังจะมีหน้าต่างบานเลื่อนสลับของทอสเทม1เมตร20 1เมตร80คูณ1เมตรอีก 1 ชุด นี่คือในส่วนของด้าน 6 เมตรด้านหลัง ก็สรุปรวมด้าน 6 เมตรด้านหลังจะมีตำแหน่งของตัวห้องน้ำแล้วก็หน้าต่างนะครับ ในส่วนของด้านข้างตู้ใบนี้มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์ขนาด 13,000 BTU 1 เครื่อง นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้ 3x6 แบบมีห้องน้ำภายในเหล็กซิงค์ผมพามาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ อันนี้ผมรีวิวตอนประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นี่เข้ามาถึงภายในแล้วนะครับ ผมพามาดูที่ระบบไฟฟ้ากันก่อน ระบบไฟฟ้าจะเป็นตู้ควบคุมของซีเมนส์ load center พร้อม circuit มีให้เรียบร้อยหมดแล้ว เป็นซีเมนส์รุ่นใหม่ครับเป็นฝาเปิดชุดนี้ และก็ไล่มาที่ตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ นะครับนี่เรา test ระบบไฟทุกอย่างครบหมดแล้ว และจะมีตำแหน่งของสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็รีโมทเครื่องปรับอากาศอย่างที่เห็นนะฮะ สวิตช์ปิดเปิด แล้วก็ตำแหน่งของปลั๊กคู่กาว ใต้ชุดของสวิตช์ปิดเปิด 1 ชุด แล้วก็จะมีตำแหน่งด้านไกลของตัวปลั๊กคู่กาวอีก 1 ชุดนะครับตรงนี้ อย่างที่เห็นนี่คือภายใน หลอดไฟจะเป็น LED 4 หลอด พื้นจะเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา 18 มิลของ SCG และปูทับด้วย PVC ชีทแบบกันไฟกันลื่นนะฮะตัวนี้ ในส่วนนี้ลูกค้ามีการติดตั้งมุ้งลวดเพิ่ม นี่คือตำแหน่งของหน้าต่างด้านหน้าที่เป็นของ l i x i l Totem นะฮะ มีตาให้ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ครับ นี่คือตำแหน่งของ ภายในก็อย่างที่บอกครับเปิดแอร์แล้วเก็บความเย็นอยู่นี่กลางแดดกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟสังเกตจากเสียงของผมที่ก้องและชัดเจนขึ้นครับ อย่างที่แจ้งไปครับตู้ใบนี้มีห้องน้ำภายใน ขนาดของห้องน้ำจะกว้างอยู่ที่1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรก็สูงอยู่ที่2.60 เมตร ประตูเป็นลูกบิดของโค้งนะครับแล้วก็มีตัวฉนวนกันเชื้อราทุกอย่างหมดแล้วตำแหน่งสวิตช์ไฟนะครับสำหรับห้องน้ำไล่เข้ามาดูที่ห้องน้ำครับ จะมีตำแหน่งของ กระจกเงาเคาน์เตอร์ แล้วก็อ่างล้างหน้าคอตโต้ ฝักบัวอาบน้ำ สุขภัณฑ์ แล้วก็ตำแหน่งของสายชำระ ที่ใส่ กระดาษทิชชู่โถปัสสาวะชาย ฟอร์เดย์มีให้2ชุดนะฮะ ด้านไกลนู้นอีก1ชุดตรงนี้1ชุดนะครับ พื้นปูกระเบื้องโต้ สูงขึ้น1แถวมีระบบระบายน้ำทุกอย่างให้เรียบร้อยหมดแล้ว นี่คือตำแหน่งภายในห้องน้ำ พัดลมดูดอากาศกับสวิตช์ไฟ กับหลอดไฟเนี่ยควบคุมโดยสวิตช์ชุดเดียว นี่คือภาพรวมของตัวตู้ภายใน เสียงข้างนอกเนี่ยครับจากเมื่อกี้ได้ยินเสียงรถเสียงอะไรภายในเนี่ยเงียบขึ้นค่อนข้างเยอะประมาณสัก 70-80% นะฮะ แล้วก็ไม่ร้อนครับอันนี้เย็น 13,000 BTU ทางลูกค้าถามว่าเย็นไหมก็ไซต์งานอย่างเช่นของ PTT ที่วางท่อก๊าซ pipeline ที่ซื้อไป 250-300 ตู้เนี่ยก็ใช้ 13,000 BTU กลางแดดเลยครับที่ปากช่อง นี่คือแบบครึ่งกระจกนะฮะ อัลฟา ก็อันนี้คือรายละเอียดภายในตัวตู้ครับ พื้นที่ใช้สอยภายในอยู่ที่ 18 ตารางเมตรนะครับ ตัวนี้ นี่คือภาพรวมของตัวตู้เดี๋ยวผมแพนไปดูภายนอกอีกหนึ่งรอบครับ โอเค ตู้ตัวนี้มีจัดรายการส่วนลดและโปรโมชั่นอยู่ในหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 08-9999-5345 หรือที่ Line Official @containershowcase ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.containershowcase.com หรือ www.container.com มีส่วนลดเยอะครับตู้นี้เหมาะสำหรับไปใช้ตามไซต์งานนะครับ แล้วก็ออฟฟิศภาคสนามบ้านที่อยู่กลางสวน เพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งไปโครงสร้างเหล็กปลอดสนิมเนี่ยอายุการใช้งานเกิน 20 ปีแน่นอน ยังไงสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Container Showcase ด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ